สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่
นวลมณีฟาร์ม
นะคะ นี่ทำไร่นาสวนผสมนะคะ ตอนนี้เรามาดูการปลูกนะคะ อันนี้เป็น ติดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ50แผงนะคะ เป็นโครงการของรัฐบาลให้นะคะ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ วันนี้เรามาส่งแพะแล้วก็มาดูไร่นาสวนผสมของเขานะคะ ของเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนี้นะคะ กินหมดกินหมดสักอย่าง นะคะโอ้นะคะ มีมะเขือนะคะมีกล้วยนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะพริกนะคะเยอะเลย ฟักทองก็มีนะคะ
เห็นว่าต้องตัดอย่างโอ้
เนี่ยเจียวต่างเจียวของเจ้าของนี่ก็เลียเฟียแล้ว ทำความสะอาดนี่นะคะปลูกพริกด้วยนะคะ ทางเราเรียกว่าพริกจิ้มนะคะลูกขาวๆมะเขือเทศนะคะนี่มะเขือเทศ ไร่นาสวนผสมนะคะ ทำทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกน้ำเต้านะคะมีทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดหักไปแล้ว นะคะมีมะม่วงนะคะมีกล้วยนะคะหลากหลายอย่างเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็เก็บหญ้าอย่างนี้นะคะไปให้น้องๆแพะนะคะได้ประโยชน์หลายอย่าง ทำสวนเสร็จแล้วก็เอาหญ้าไปให้น้องๆแพะ ใบกล้วยตัดนะคะไปให้น้องๆแพะได้หมดเลยนะคะแพะกินได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมีของส่งน้ำนะคะ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ พลังแสงอาทิตย์โอ้เยอะมากเลยนะคะกล้วยมะละกอมีทุกอย่างเลยนะคะข้าวโพด เยอะมากเลยนะคะน่าอยู่มากเลยนะคะ ข้าวโพดก็มีนะคะ ต้นข้าวโพดถ้าเราหักฝักแล้วเราก็สามารถเอาไปบดให้น้องๆแพะได้อีกนะคะ มะเขือเทศนะคะ ดูนะคะ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ ทำเองกับมือนะคะ อันนั้นก็จะมีใบแมงลักนะคะใบแมงลักก็มีนะคะ มีทุกอย่างเลยต้นถั่วลิสงก็มีนะคะ ถั่วลิสงก็ปลูกอันนั้นถั่วฝักยาวนะคะเป็นเครือนี้ถั่วฝักยาวค่ะ อันนั้นมะเขือนะคะเยอะเลยนะคะ โอ้น่าอยู่มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรกำลังปลูกนะคะก็ทำ ที่ให้ขึ้นอีกนะคะอะไรเขาเรียกอะไรนะคะ ที่ให้แก้วมังกรขึ้นไปนะคะ ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ แก้วมังกรสวยมากเลยนะคะงามมาก นะคะทำไว้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะ ตรงเวลามันขึ้นมามันก็จะขึ้นมาเกี่ยวเกาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะโครงการที่ได้มาจากรัฐบาลนะคะ นี่นะคะ โครงการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรหมู่ที่3บ้านไทรงามตำบลนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ กระทรวงพลังงานแสงอาทิตย์นะคะโอ้ทำได้ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้อยู่10แผงเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงที่เจ้าของฟาร์มพักอยู่ตรงนั้นนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะผักแตงแตงโมแตงไทยปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ
คนแม่สองศอกสามศอกมันงาคนงาว่าคนงา
ไอ้แล้วก็ไอ้ยังบอกสำสะหลายหลาย นี่นะคะเราก็ชม รอบๆคอกรอบๆฟาร์มความสวยงามนะคะ ต่อมาน้องๆแพะขับถ่ายออกมาเรา ก็เอามาใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะเป็นปุ๋ยไปอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ต้องให้ทิ้งไปไหนเลยนะคะ ได้ประโยชน์หมุนเวียนนะคะ มีปลูกดอกไม้เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ น้ำเราก็มีเยอะแยะนะคะปลูก อันนี้ต้นอะไรเนาะเนี่ย อันนี้มันต้นนี้อย่างเนี่ยเครืออย่างเนี่ย โอ้อันนี้โอ้ของย้ายนั่นปลูกกระทกโลกกับตำรุดเนี่ย อันนี้ต้น กระทกโลกนะคะ ไอ้ ภาษากลางเรียกอะไรเดี๋ยวหาอีกนะคะลืมชื่อนะคะ กระทกโลกเตี๋ย บอแมนนะ นี่นะคะ มันเป็นยานะคะโอ้ย
ว่ามัน ว่าเหนียวหนาจะกินเดี๋ยวเรา
กินมัดเลยกินมัด
แต่เขาหากมัน
น้ำก็มีนะคะ
มาสามนะครับโยนเข้าไปเลย
เพราะว่าเขาเอาความสบายนะ
ว่าใส่โยนเข้าไปเลย
น่าอยู่มากเลยนะคะ
กิน
อันนั้นก็จะเป็น
ยังของมัน
เสียงมันหมา
นะคะคอกแพะฟาร์มแพะนะคะ แล้วก็จะมีระบบน้ำอันนั้นจะเป็นคอกไก่นะคะติดกันเลยนะคะ
กวน
นี่ค่ะน่าอยู่มากเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะน้องๆแพะคงมีความสุขมากนะคะ เดี๋ยวเสียกล้วยเราก็ตัดใบแต่งใบกล้วยไปให้น้องๆแพะนะคะโอ้ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ขี้เยี่ยวเขาแล้วก็เก็บมาใส่ต้นไม้อีกนะคะ นี่นะคะที่พักที่อาศัย อันนี้เจ้าของผู้หญิงมาแล้วนะคะอันนี้